นั่นบอลยิงใครอ่ะมีคนปะเนี่ย snipe ปะเนี่ยตรงเนี้ย เฮ้ยเขา snipe ว่ะทุกคนเอาแค่น็อก <laughs> มันมี snipe เกิดแล้วมันมาดักยิงตรงนี้ สองคนเหรอ อ้า หลังยิง <laughs> ขอโทษครับพี่ปั๊มไม่ทันเราทุกคน มันวิ่งมาแล้วครับรอแล้วครับอุ้ย เอ็ม เค มีคนส่ง เอ็ม เค ผมกิน มาแล้ววะอุ้ยเลเซอร์ เรายิงกี่นัดอะเมื่อกี้ <laughs> แถวนี้มันเถื่อนไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้เห็นปะดูดิ เนี่ยเวลาเราจะเข้า safe ฟรีก็ระวังให้ดีนะครับเพราะว่าห้องนี้มันเป็นจุดจุดเพ่งเล็งของหลายๆคนแหละเออบางคนเขาก็พยายามเฮ้ย <laughs> สิงโตสองตัว เฮ้ย ถ้าไม่นับเกมที่แล้วนี่ผมออกสองเกมติดเลยนะสิงโตอะอะไรวะเนี่ยวันนี้โหนี่มันคลังแสงหรือว่าคลังสิงโตเนี่ยโตออกออกบ่อยมากวันนี้ สวัสดีมนุษย์ทุกคนด้วยนะครับมาเจอกันอีกครั้งในเกม Arena Breakout นะครับก่อนที่เราจะไปลุยกันวันนี้เนี่ยผมมีกิจกรรมพิเศษจากทาง Arena Breakout มาแนะนำทุกคนนะครับนั่นก็คือกิจกรรมเบรกร้อยเอาล้านนะครับไม่ใช่กิจกรรมที่ให้เราเอาเงินเข้าไปหนึ่งร้อยแล้วออกรอดออกมาหนึ่งล้านไม่ใช่นะแต่เป็นการแข่งขันชิงเงินรางวัลทุกสัปดาห์นะครับรวมมูลค่ากว่าหนึ่งล้านบาทเลยนะครับและในแต่ละสัปดาห์นะครับทุกคนก็จะมีการชิงเงินรางวัลด้วยโดยทีมที่ชนะเนี่ยจะได้รับเงินรางวัลสูงสุดถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับไม่ต้องน้อยใจไปสำหรับคนที่เล่นเดี่ยวนะครับก็ยังมีสิทธิ์ได้ลุ้นรับรางวัลด้วยเช่นกันนะครับผมเพราะฉะนั้นผู้เล่นเดี่ยวแบบผมเนี่ยก็สามารถร่วมกิจกรรมนี้ได้เช่นกันนั่นเองนะครับสำหรับคนที่แบบไม่ได้ไปแข่งไม่ได้อยากแข่งอ่ะแต่อยากไปดูการแข่งขันเฉยๆอ่ะจะได้รับรางวัลอะไรหรือเปล่าก็ต้องตอบเลยว่ามีนะครับผมสำหรับรางวัลผู้ที่เข้าชมเกมเนี่ยก็จะมีรางวัลยุทธภัณฑ์ปืนให้กับคนที่เข้าชมเกมในวันแข่งขันนั้นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ เอ อาร์ สามสิบ เอ็ม สี่ เอ็ม พี เอ็กซ์ อาร์ บี เค อะไรแบบนี้นะครับก็อย่าลืมไปรับชมกันด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นสายดูเนาะ Arena Breakout เนี่ยก็เพิ่งได้รับรางวัล Best เอฟ พี เอส Mobile Game มาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยจะไม่มีคนดังก็ไม่น่าจะใช่มีคนดังมาโชว์แมตช์ให้เราดูด้วยในวันเสาร์นะครับไม่ว่าจะเป็นคนดังต่างๆอย่างพี่เบลิเฟอร์หรือสตรีมเมอร์ดังๆท่านอื่นๆนะครับโดยในทุกสัปดาห์เนี่ยผู้เล่นทั่วไปเนี่ยจะได้แข่งขันกับเหล่าผู้เล่นคนดังด้วยนะครับและได้ชิงเงินรางวัลเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทด้วยเช่นกันนะครับถามว่ามีผมไหมไม่มีอยู่แล้วนะครับผม <laughs> มันจะไปมีได้ยังไงล่ะก็อย่าลืมนะครับมาร่วมลุ้นร่วมเชียร์ทีมที่คุณชื่นชอบรวมถึงเหล่าสตรีมเมอร์คนดังด้วยนะครับในวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์นั่นเองไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook TikTok Twitter และในเกม Arena Breakout นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองลงทะเบียนเข้าแข่งขันกันดีกว่านะครับทุกคนว่าเป็นยังไงอย่างที่บอกนะครับแม้จะเล่นคนเดียวแบบผมเนี่ยก็สามารถร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้ได้เช่นกันนะครับก็ไปที่ศูนย์กิจกรรม Event แล้วก็เลือกที่จำกัดเวลานะครับทุกคนไปตรง Challenge ตรงไหนวะเอาเมื่อกี้นี่ Challenge นะครับเบรกร้อยเอาล้านแล้วก็กดสมัครตรงนี้ได้เลยนะครับเข้าไปในเกมนะทุกคนอ่ะอย่างที่บอกไปนะครับเราสามารถที่จะแบบลงทะเบียนได้ทั้งแบบคนเดียวแล้วก็แบบทีมนะครับใครที่มาแบบทีมเนี่ยก็ลงทะเบียนหัวหน้าทีมเป็นคนลงทะเบียนนะแล้วก็กรอก ไอ ดี กับอีเมลของ เพื่อนร่วมทีมอีกสามคนนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกผมมาคนเดียวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงทะเบียนคนเดียวนะครับผมก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ ไอ ดี ตรงอยู่แล้วชื่อตรงอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดอีเมลนิดนึงนะครับอ่ะผมก็จะลงทะเบียนนะครับโดยการกรอกอีเมลของตัวเองนะครับ ไอ ดี กับชื่อก็ตรงอยู่แล้วเนาะฉันมีอายุยี่สิบปีฉันได้อ่านและยอมรับเงื่อนไขแล้วแล้วก็อ่านและรับทราบข้อกำหนดนโยบายความเป็นส่วนตัวแล้วก็กดส่งไปเลยนะครับก็ลงทะเบียนแข่งขันได้ไปลุยแบบคนเดียวเมื่อส่งแล้วจะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้นะครับเพราะว่าการลงทะเบียนเนี่ยจะอิงตาม ไอ ดี แล้วก็อีเมลที่เราลงนะครับก็พยายามกรอกให้มันตรงนะครับทุกคนยินดีด้วยอ่ะหลังจากที่ผมลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลองดูอันดับกิจกรรมมันก่อนดีกว่าว่าตอนนี้มีคนได้มูลค่ายุทธภัณฑ์ที่เอาออกมาเนี่ยเท่าไหร่กันแล้วนะครับอันนี้คือสัปดาห์ที่แล้วเหรอหูมีคนได้เจ็ดล้านนี่มันซีดีออกปะเนี่ยเนี่ย <laughs> ผู้เล่นใหม่อยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น เหรอหรือเท่าไหร่เนี่ยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นอันนี้เพิ่งวันแรกนะครับอาจจะยังไม่มีคนรู้กิจกรรมนี้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะรีบไปทำนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ได้อันดับหนึ่งเนี่ยได้เงินรางวัลแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะรีบไปลุยแล้วก็ไปเล่นเอายุทธภัณฑ์ออกมาได้เยอะๆแน่นอนถ้าเราได้ซีดีผมว่าเราชนะแน่ๆนะก็หวังว่าจะได้นะส่วนอันดับสูงสุดตอนนี้มันยังไม่ขึ้นเนาะเพราะว่ากิจกรรมเพิ่งเริ่มในวันที่สิบสองณวันนี้ที่ผมอ่านคลิปนะครับก็คือวันที่สิบสองเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูดีกว่าว่ามันจะอัปเดตรายชื่อของเราหรือเปล่าถ้าเราเอาของมูลค่าออกมาได้แล้วติดอันดับไหมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ทุกคนดูครับผมลืมกดอัดคลิปเมื่อกี้นี้โชคดีทุกคนดู <laughs> ผมได้สิงโต คือเมื่อกี้ผมดีใจปุ๊บแล้วก็หันไปดูว่าได้อัดคลิปหรือเปล่าปรากฏว่าลืมอัดนะครับ บอทเดี๋ยวไปเอากระเป๋าบอทแล้วเราเดี๋ยวเราไปเก็บของ บอกเลยว่าวันนี้ดวงมาแล้วนะผมพูดเลยวันนี้ดวงมาแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ เดี๋ยวเราออกมีสิทธิ์ออกล้านนะเอาจริงอะสิงโตมันสี่แสนห้าใช่ป่ะเราต้องหาอีกสี่แสนครับเอ้ยอีกห้าแสนห้าใช่ป่ะเราขาดอีกประมาณห้าแสนห้านะทุกคนคือเราต้องไปจัดการเนี่ยไอ้ตี้นี้แหละ เราจะได้ทำภารกิจแบบเบรกร้อยเอาล้านนะครับให้สมกับชื่อคลิปของเราในวันนี้ซะหน่อย โอเคดาวเทียมไม่รู้มันมีหรือเปล่าแต่ว่าเสียงปืนมันมาจากไอ้ฝั่งที่ผมโดนยิง snipe ใครจำได้ปะใครเคย ใครที่ได้ดูไลฟ์ผมจะจำได้นะครับ snipe เจ็ดวินะครับคือวิ่งออกมาประมาณเจ็ดวิอ่ะโดนยิงเลยโดน เอ เอ็กซ์ ห้าสิบสอย คือมันสามารถแบบส่องข้ามมาได้ไง ไหนวะมุมไหนวะที่เราโดน เฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้มันมีเสียงระเบิดฝั่งนี้นะ นี่ไงศพคน หมวกอะไรวะทุกคน แสดงว่าเขาโดนฝั่งนู้นยิงข้ามมาเนี่ยใช่ไหมเนี่ยมันมีศพปะเนี่ยนี่มันคือศพคนวะ
No, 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 no.
เฮ้ย scope อะไรอ่ะทำไม เอ็กซ์ สาม ผมเป็นอย่างเงี้ย คือผมไม่ได้ปรับความไวมาว่ะทุกคนผมไม่ได้ใช้ สาม เอ็กซ์ Holo มานานแล้วนะครับไม่ได้ปรับความไวพอดีเราไปปรับความไวไอตอนใช้ ไอตอนใช้ scope หก เอ็ม ดี อาร์ ไงแล้วผมไม่ได้ปรับกลับไง <laughs> จะยิงได้ไหมเนี่ย โอ้ยบ้าเอ้ยพลาดเลยครับจริงๆผมสามารถเก็บเขาได้เลยนะถ้า เมื่อกี้ลากนิ้วปุ๊บมันมันลงมาเลยอ่ะมันเร็วไปอ่ะเดี๋ยวผมลองยิงให้ดูนะทุกคนเนี่ยถ้าสมมติปกติยิงเห็นปะไอ้บ้าเอ้ยพลาดเลยว่ะต้องเก็บไอ้คนนี้ว่ะจะได้เอาสามศพเนี้ยมีสามศพเลยนะเนี่ย หมวกผมมันจะโดนยิงนัดเดียวไหมเนี่ยอุ๊ย มันใส่สตันใส่ผมวะแสดงว่ามันจะวิ่งมาหาผมไปเนี่ยฮะ เอาแล้ววะสองคนวะเนี่ย อุ๊ย คนเดียวเหรอมันเหมือนกับระเบิดไปเนี่ย ไม่ตาย บ้า เฮ้ยยิงสี่ห้านัดเลยนะ มันใส่ก่ออะไรวะทุกคน ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยได้สิงโตมาปลอบใจผมโดน อาร์ พี เค สองนัดตายเลยเหรอเหมือนโดนหัวนะครับเอาไม่ใช่โดนคอโดนคอหรือเอ้ยมันนับเป็นเกาะนี่หว่าเอ้ามันไม่ใช่ อาร์ พี เค ครับขอโทษด้วยทุกคนมันเป็น เอ อี เค นะครับเจาะสี่ เฮ้ยแต่ว่ามันยิงอกสองนัดนะก็คือมันนับเป็นอกนะมันไม่ได้นับเป็นคอนะครับหรือว่ามันนับคอวะแต่โดนสองนัดเลยอะสองนัดตายได้ไงแล้วดูผมยิงเขาเห็นไหมนะผมบอกแล้วว่าผมยิงเขาไปสี่ห้านัดโอ้โหไม่ต้องดูแล้วครับเกาะหก ไอ้บ้า ยิงไม่เข้าครับดูเลือดเขาได้เหลืออย่างเยอะในในคอมเมนต์บอกว่าถ้าลุงลงเซตประหยัดจะเจอเซตประหยัดไม่ใช่เลยครับไม่เจอเกาะหกเลยครับ <laughs> เออไม่เป็นไรอย่างน้อยเราได้สิงโตมานะโอ้โหเสียดายอุตส่าห์จะออกร้าน ไม่สนแล้วครับรอบนี้จัดเซตห้าเลยจริงๆราคามันก็ไม่ได้ต่างนะไอ้รอบเมื่อกี้ที่มัน แปดหมื่น เพราะว่ามันแพงที่ปืน bundle ผมเฉยๆคือผมแค่เอามาปลดเฉยๆนะครับรอบนี้ก็เลยจัดเซตห้ามาอันนี้ก็เป็นเซตหนึ่งในเซตที่ผมใช้บ่อยนะก็คือไอ้เซตห้าเกาะหนักกับเซตห้าสายโยงอะไรแบบนี้แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่หมวกเอเลี่ยนเลเวลหกนะครับอันนี้ที่เห็นอยู่เป็นหมวกเลเวลสี่นะทุกคน <laughs> ไม่อยากลงทุนเยอะเอาไว้รอจัดเต็มเฮ้ยทำไมเสียงมันปกติมันต้องได้ยินเสียงบอทไม่ใช่หรอ อ่ามีเสียงปืนข้างหลังเราดูดิไอหูฟังอันเนี้ยอุ้ยตกใจหมด ไอหมวกอันเนี้ยคือมันได้ยินเสียงเบามากนะทุกคนผมไม่แนะนำนะสำหรับใครที่แบบคิดจะซื้อมาเล่นอ่ะ มันมันกันกระสุนได้ดีก็จริงครับแต่ว่ามันจะออกแนวแบบ ฟังไม่ค่อยได้ยินอ่ะปกติอุ้ย บอทยิงไม่ไม่ยิงแล้วกันเดี๋ยวเปลืองกระสุนไม่ได้ยินเสียงคลื่นเลยปกติมันต้องมีบอทตรงนี้นะดูดิคลื่นกว่าจะขึ้นเห็นปะ คือหูฟังมันฟังได้ได้ได้ระยะสั้นอ่ะ มันเหมาะแก่สายสายระยะประชิดนะครับแต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียคือถ้าเล่นคนเดียวอ่ะมันก็จะแยก แยกเสียงยากหน่อยเนี่ยมีบอทอยู่นะแต่เราเพิ่งได้ยินเสียงเขาเห็นปะ เจ้ามนุษย์บอทถือสไน กดฝั่งไหนเนี่ยฝั่งนู้นเหรอเฮ้ยมีคนวิ่งไป เอาละครับมือที่สามมาแล้ว ข้างในยิงกันแล้วครับผมว่าเขาเปิดซ้ายกับขวาเมื่อกี้ ไม่ได้ดูเลยว่ะเมื่อกี้เปิดขวาหรือซ้ายวะ นี่บอทสองอะไรอะ บอทสองคนว่ะ <laughs> มีคนอยู่ข้างใน แสดงว่ามีคนไปกดเหรอเมื่อกี้ ไปไม่ได้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ย น่าน่าจะอยู่ตรงกลาง อุ้ยบอท elite ใช่ป่ะ โอ้โหไม่อยากปะทะเลยว่ะไอ้บอทสายโยงเหลืองมันเกาะสี่นะครับ เปลืองกระสุนไหมเนี่ยไอ้มนุษย์
Nope.
โอ้โหศพมนุษย์ครับทุกคนจริงๆเรามีทางเลือกนะแกล้งหน่อยแล้วกันกดก่อนเผื่อมีคนอยู่นอกจริงๆอ่ะถ้าผมไปเก็บศพผมออกได้เลยนะเพราะว่าผมกดสวิตช์กลางแล้วไง แต่ว่าภารกิจของเราคือการเข้าไปเปิดตู้เซฟฟรีครับทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้เราเปิดตู้เซฟฟรีเราได้สิงโตไงเราจะโลภนะครับ เฮ้ยบอสเกิดปะทำไมมันมีเสียง คำสั่งอุ๊ย ไอ้บอทเวนนี่มาอีกแล้ว ไม่ได้ยินอะไรเลยอะสปาร์ตันบีป่ะเออเนี่ยไอ้เกาะพวกนี้คือมันมันถึกมากนะครับถ้าใครที่เล่นแค่เซตสี่นะ แต่ว่าเอาจริงคือคลังแสงมันปรับ แปดหมื่น อ่ะมันก็ไม่มีใครเล่นเซตสี่แล้วนะทุกคน คือเราคงจะเจอแต่เซตห้าเซตหกแล้วล่ะเพราะฉะนั้นคลังแสงอ่ะไม่น่าจะเหมาะกับสายประหยัดละ สำหรับผมนะความคิดผมนะ ผมว่าไม่น่าจะเหมาะแล้วล่ะ มีคนวิ่งอยู่ข้างล่างครับ เฮ้ยชั้นสองมีคนเหรอ เฮ้ย มีคนเอื้อโดนบอดยิงตายปะเนี่ย อ้าวไม่ใช่บอดมันนั่งผมดูว่าใครเก็บของ มันมีเสียงอยู่นะเนี่ย ตายหนึ่งครับเข้าหัว <laughs> เอ็ม พี เอ็กซ์ เอ็ม พี เอ็กซ์ ได้ยิงแล้ว ไม่รู้เซตอะไรแต่ยิงหัวง่ายอย่างนี้อาจจะเป็นหมวกสี่นะ เนี่ยมันเหมือนมีคนเหยียบบันไดอยู่เหมือนกันเว้ยไม่รู้อยู่ข้างล่างหรือเปล่าครับทุกคน อุ๊ยโอ้โหมันโยนมา ข้างล่างแน่นอนครับมันมันโยนขึ้นมาข้างล่างน่าจะคนหนึ่งแน่เลยอะแล้วหูฟังเราคือแบบแทบไม่มีสัญลักษณ์ขึ้น เนี่ยมันเหมือนมันวิ่งข้างล่างป่ะทุกคน เสียงอะไรวะทำไมมันมีเสียงคนอยู่แบบเจ๊เอ๋ไม่มีอ้าว ผมว่าแล้วบันไดมันดักจริงด้วย เฮ้ยมันแก๊กระเบิดวะอุ้ย มันอยู่ตรงบันได ทุกคนว่าเขาจะวิ่งมาชาร์จผมไหมตอนผมปั๊มยาฟอร์หูเกาะห้า ผมว่าแล้ว อันนี้คือเพื่อนเขาปะเนี่ยเนี่ยสองคนเนี่ย เห็นปะขวากับข้างหน้าเราอะ อุ้ย หูอื้อเลยครับแล้วมันโยนมาถึงได้ไงวะ กระสุนอ้า เฮ้ยมันกระโดดเร็วจังวะทุกคน <laughs> หรือว่าผมแหลกวะ เดี๋ยวโหไม่ทันแล้วครับมันมีคนเปิด ประตูซ้ายเปิดไปแล้วทุกคน อันนี้ก็อย่าลืมนะครับระวังให้ดีนะทุกคน ผมผมโดนมาแล้วนะวิ่งวิ่งดุ่มๆแล้วบอทมันตะโกนพอหันไปโดนยิงเลย คือมันมีคนเกิดตรงนี้ได้นะครับ สองสามคนเลยอะ มาฟาร์มก่อนสิ มาดูกันว่า rate ของจะเป็นยังอุ้ยหกช่องนึกว่าสิงโตออก <laughs> นี่ถ้าออกทีนี่แบบ เป็นบ้าเลยนะทุกคนรั่วเลยนะไม่มีอะไรเลยเหรอเนี่ย นี่ทำไมมันเงียบไปแล้วอะ ข้างล่างหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะว่าปกติถ้าคนที่เข้าประตูฝั่งนู้นอะ คือเขาจะวิ่งลงข้างล่างไปเปิดเซฟฟรีกันนะ โอเคไม่มีระวังยิงหลังนะครับเนี่ยห้องเซฟฟรีเนี่ยมันจะมีประตู ที่แบบมุมมันดักได้เห็นปะดูดิ เนี่ยเวลาเราจะเข้าเซฟฟรีก็ระวังให้ดีนะครับเพราะว่าห้องนี้มันเป็นจุดจุดเพ่งเล็งของหลายๆคนแหละคือบางคนเขาก็พยายามเฮ้ย <laughs> สิงโตสองตัว เฮ้ย ถ้าไม่นับเกมที่แล้วนี่ผมออกสองเกมติดเลยนะสิงโตอะอะไรวะเนี่ยวันเนี้ย คลังแสงนี่มันคลังสิงโตปะเนี่ยเดี๋ยวเราไปเปิดเซฟไม่ฟรีอีกนะครับทุกคนมันเป็นเซฟเราชั้นที่หนึ่งนะครับเนี่ยห้องเนี้ย กุญแจสองแสนเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูว่ามันจะได้ของดีกว่าเมื่อกี้หรือเปล่า เออผมรู้สึกว่าดวงผมมันมากับเซฟฟรีนะทุกครั้งเลยที่ผมได้ของแดงอ่ะมันจะได้เซฟฟรีจากเซฟฟรีตลอดนะ อันนี้ได้อะไรเนี่ยนึกว่ากาวิโอเคนะสองหมื่น ดาวเทียมครับสองหมื่นเฮ้ยวันนี้ดวงดีแล้วเนี่ยคือเท่ากับว่าเราได้สิงโตอ่ะสองตัวนะถ้าไม่นับเกมที่แล้วสองตัวติดเลยนะครับโหนี่มันคลังแสงหรือว่าคลังสิงโตเนี่ยโตออกออกบ่อยมากวันนี้ที่ถามกันมาว่าคลิปที่แล้วที่ผมได้สิงโตในคลังแสงเล็กอ่ะ ผมได้ตอนช่วงเวลาไหนก็คือได้ตอนสองทุ่มนะครับสองสามทุ่มนะแต่ว่าคลิปที่ทุกคนดูอยู่เนี่ยผมอัดตอนประมาณตีห้าตีห้าครึ่งนะครับนะตอนนี้นะเพราะฉะนั้นอ่ะมันไม่เกี่ยวกับช่วงเวลานะครับมันอยู่ที่ดวง เฮ้ยแต่มันมีเสียงข้างบนว่ะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันโดนดักแบบสองดัก โอ้ ยผมเห็นไอ้ประตูฟ้ามันเปิดแล้วแต่ผมประมาทว่าที่ เนี่ยเห็นไหมทุกคนคือมันจะมีมุมดักตรงนี้หนึ่งใช่ไหมแล้วก็ตรงกล่องหนึ่งแล้วก็ไอ้ข้างหน้าอีกที่หนึ่งนะครับคือโดนดักได้สามทาง ดูดิโหแล้วมันยิงผมแป๊บเดียวแตก <laughs> เฮ้ยทุกคน เราได้สิงโตแต่เราตายอีกแล้วครับนี่มันอาถรรพ์หรือเปล่าวะคือถามว่ามันคุ้มไหมมันมันมันก็คุ้มนะแต่ว่าเซตที่ผมลงมันก็จะประมาณถ้ารวมกระสุนด้วยมันก็ประมาณเกือบเกือบสองแสนนะครับเวลาเราใส่เซตกากเซตแบบเซตประหยัดเซตสี่อย่างเงี้ย มันต้องเจอแบบพวกเจาะห้าเกาะห้าเกาะหกอะไรพวกเนี้ยเออแล้วดูมันเอากระสุนห้ามายิงเรา คงจะรอดหรอกนะไอ้บ้าเอ้ย จริงๆถ้าผมหยุดตอนเนี้ยคือเรากำไรนะทุกคนเพราะว่าเราได้สิงโตมาสองสองตัวก็เก้าแสนถูกปะแต่เราไม่หยุดไงครับทุกคนเราห้าวไง อันนี้คือบอทยิงกับคนนะเนี่ย เฮ้ยมันเอาปืนพกยิงบอทเหรอ ทุกคนมีคนเปิดเซฟคนหนึ่ง เห็นปะได้ยินเสียงคนเปิดกุญแจปะข้างบนคนหนึ่งนะครับมีคนอยู่ข้างบนคนหนึ่ง ไอ้ข้างข้างหน้าฝั่งนู้นก็ต้องมีคนหนึ่งเพราะบอทมันยิง เอ้าเฮ้ยมีเสียงปั๊มยา ห้องนี้ ยืนรอต้อนรับจุบดุษ พี่หมวกอะไรวะหมวกห้าเหรอบอดยิงเราหรือบอดยิงใครเฮ้ย ชิบหายแล้วครับ อย่าบอกว่าตี้สามนะ เนี่ยมีเสียงคนวิ่งมา ข้างบนคนหนึ่งครับ บันไดเหรอมันดักบันไดปะเนี่ย
No, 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 no.
โอ้โหยิงไม่เข้า จะบอกว่าก่อหกอีกแล้วนะ เนี่ยมีคนเดินมาคนหนึ่งครับทุกคนแล้วก็ข้างบนคนหนึ่งสองคนนะครับตอนนี้ข้างหน้าเราไอ้ขวามือที่วิ่งมานี่อีกคนหนึ่งไหมเนี่ยอย่าบอกนะ และผมยิงขาอุ้ยบวกเอเลี่ยน <laughs> เฮ้ยมันมีคนมาประตูแตกชิบหายแล้วแล้วผมวิ่งมาทำไมทางนี้เนี่ยงานเข้าแล้วครับแล้วดูเลือดเราดิอุ้ยไม่มีแล้ว บารมีก่อห้าโอ้โหเลือดไม่มีแล้วครับ โอ้เตรียมมอบแล้วกระสุนไม่รู้มีหรือเปล่า สองคนเลยวะ <laughs> มาสองคน มันจะไปรอดได้ยังไงวะ โอ้คือผมพลาดด้วยครับที่วิ่งมาทางห้องเซฟคือมันเป็นทางตันไงแต่แบบ ใครจะไปสู้ได้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเรา ทำอะไรไปเมื่อกี้นี้ โอ้โหโดนแบบเฮ้ยแต่เราโดนเยอะอยู่นะเออแต่ว่าเลือดเราน้อยแล้วนะครับแต่ว่าโดนเยอะอยู่นะ ก็ถือว่าเป็นบารมีเกาะห้านะครับแต่เมื่อกี้นี่มันคือเซต เซตเอเลี่ยนสองคนเลยนะครับแล้วก็เกาะห้าบวกห้าหรืออะไรไม่รู้แต่เซตเอเลี่ยนอาจจะเป็นเกาะหกก็ได้เพราะว่าผมยิงไม่เข้าเลยไอคนที่ไอคนที่ ข้างบนตอนแรกผมยิงไม่เข้าน่าจะเกาะห้าเกาะหกนะ ก็นั่นแหละครับทุกคนคลังแสง นี่มันมันไม่ใช่แบบพื้นที่สำหรับคนเซตประหยัดแล้วนะตอนนี้คือเดือดมากครับเซตห้าเซตหกนี่เกลื่อนเลย เฮ้ย จัดเซตสี่พอแล้วแล้วกันนะครับหมวกไม่เอาเลยนะอันนี้คือประหยัดแล้วก็ไม่อยากจะเจ๊งเยอะเพราะว่าได้สิงโตมาสองตัวก็จริงนะครับแต่นับนับดูแล้วที่เราแตกไปเนี่ยน่าจะเกินเอ้ยเกินหนึ่งล้านโคเอ็นแล้วนะถ้าเราตายมากกว่านี้อาจจะไม่คุ้มก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนผมรู้สึกวันนี้ดวงดวงไม่รอดว่ะดวงดีนะแต่รู้สึกว่าเล่นไม่รอดนะครับค่อนข้างยากอ่ะเออปั๊มน้ำมัน ที่เราได้สิงโตนะครับ นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราได้ในวันนี้โอ้โห มีคนวิ่งมาแล้ว เฮ้ยบอทยิงแล้ว แสดงว่ามีคนขึ้นไปชั้นสองแล้วนะครับถ้าบอทมันยิงเงี้ย มันไม่อยากมีคนเปิดประตูแล้วอ่ะคือเราไม่ต้องเข้าแล้วล่ะ ที่บอทมองใครอ่ะ เอ้า คนป่ะ เนี่ยมีเสียงคนข้างบนครับ เฮ้ยมันกระโดดไปเนี่ย มันกระโดดลงมาเว้ยทุกคนแล้วผมยิงแบบคอเคส เฮ้ยทำไมเป็นเสียงบอทวะ อุ้ย มีคนเปิดประตู แล้วดาวเทียมมันยิงอะไรวะนะ บอทไอ้บ้าเอ้ยตกใจแล้วดาวเทียมมันยิงอะไรดูดูกันดูดิดูดิ มันยิงอะไรวะ แล้วมันยิงอะไรอ่ะครั้งไอ้ไอ้ดาวเทียมมันยิงอ๋อยิงหน้าต่างมาเหรอ นอนก่อนครับ <laughs> เอ พี เอ็กซ์ นาย เอ พี เอ็กซ์ เหมือนกันเลยเอากอสี่เหมือนกันด้วยครับโอเคมาครับได้สองกระบอก เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บกับเพื่อนเขาอีกศพหนึ่งเออแสดงว่าเกาะเราหนากว่าเยอะเลยนะครับทุกคนเนี่ยผมก็โดนยิงจนแบบเละเหมือนกันนะ เอ อาร์ ห้าสิบเจ็ดเหรอผมไม่เคยใช้เลยปะเนี่ย โอ้เกาะสี่เหมือนกันอุ้ยผมยิงเกาะเขาเละเลยไอ้นี่มันใช้เกาะมือสามเว้ยทุกคนมันประหยัดเหมือนเราเลยแต่จริงผมแนะนำควรเอาแค่มือสองพอนะครับสำหรับเกาะเกาะสี่อ่ะเพราะว่าถ้าคุณไปเอาเกาะสี่มือสามอ่ะมันจะบางมากนะครับมันโดนยิงแป๊บเดียวก็แตกแล้วอุ้ยรู้สึกว่าเราจะไม่ได้ของทองเลยทุกคนรู้สึกว่าดวงจะหมดแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> ทำไมของทองเราไม่ออกเลย แต่ว่าสิงโตออกไปหมดแล้วไง ไม่น่าจะมีใครมาแล้วนะ ไอ้ กำแพงเนี่ย ผมเสี่ยวไอ้บนเนินเนี่ยมันจะมีคนหรือเปล่าวะเพราะว่าไอ้ดาวเทียมมันเหมือนยิง ยิงคนบนเนินหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน ฟาร์มสักหน่อยแล้วกัน เผื่อได้อะไรทองทองออกไปบ้างก็ยังดีเดี๋ยวเรารอไปกดออกทีเดียวเลย เฮ้ยมีคนกดอุโมงค์อีกรอบครับทุกคนเดี๋ยวเราไปออกเมืองเลยครับเออไหนๆก็ไหนๆแล้วออกเลยแล้วกัน ไม่น่าจะเก็บอะไรแล้วหรอปะ กระเป๋าไม่มีอะไรแล้วครับเดี๋ยวเตรียมออกเลยละกัน เนี่ยดาวเทียมมันยิงมาตอนแรกนะผมอะกลัวอุ๊ย มีศพอยู่ข้างบนปะวะทำไมเหมือนมีศพวะ เฮ้ย โอ้โหงูกำแพง ไม่ได้ยินเสียงครับทุกคน จัดกระเป๋าให้เขาอีกแล้วดูดิมันนิ่งเลยเนี่ยเขาไม่หันเลยนะครับคนนี้เล่นเป็นเพราะว่าถ้าเขาหันไปมาเราจะได้ยินเสียงเว้ยทุกคน เนี่ยมาดูไปเขาไม่ขยับเลย อันนี้เผื่อใครไม่รู้นะ เนี่ยถ้าเราหันขยับอ่ะ มันจะมีเสียงเท้าเหยียบหญ้าโผล่ได้ยินโผล่ขึ้นมานะทุกคน โอ้โหแล้วโดนงูโดนงูกำแพงฉกเจาะห้า บ้าปะเนี่ย โอ้โหเฮ้ยแต่ว่าเจาะห้าทำไมมันยิงผมเยอะจังวะ ผมใส่แค่ก่อสี่นะทำไมมันยิงผมนานจังอะห้านัดเลยนะแต่เราสวนไม่ทันครับโอ้เสียดายอะถ้าเรา ถ้าเราหันไปสวนคนนี้ทันเราออกอุโมงค์รวยเลยเนี่ย <laughs> อ่ะไหนๆก็ได้อยู่ใกล้นะครับก็เลยอัดคลิปหน่อยแล้วกันปาทุกคน เข้าคลังแสงให้ดูกันหน่อยเข้าไปก็ไม่รอดแต่รอบนี้แหละเราจะต้องรอด ฉันจะไม่สนใครฉันจะรีบเข้าเอากดผิดอยู่ในเนี้ย คมคมยิงหัวบอทคมคมเฮ้ยแต่ว่าไม่มีเสียงปืนเลยครับ เดี๋ยวผมไปกดป่วนก่อนเผื่อมันมีคนข้างนอก <laughs> เฮ้ยรู้สึกว่าแหลกๆว่ะเดี๋ยวทุกคน เครื่องร้อนปะเนี่ยตั้งแต่เกมที่แล้ว เครื่องร้อนมากนะครับคือผมเล่นหลายหลายชั่วโมงแล้ว อ้าวแล้วมีคนโยนระเบิดด้วยชิบหายละ ไอเราอุตส่าห์ทิ้งประตูนั้นไป เฮ้ยเอาอยู่ตรงไหนวะอ๋อ นี่สวิตช์หาไม่เจอครับไม่ได้มากดนาน เฮ้ยบอสปะเนี่ยทุกคนได้ยินเสียงปะปารายาปรายิโด เสียงเสียงบอสที่มันสั่งการลูกน้องอะ มีเสียงใครวะข้างหน้าเราเหมือนคนหรือบอสไม่รู้ เอียงคออุ้ยน็อกว่ะ แค่น็อกหมวกสี่ เอียงคอพระเอียงคอครับเมื่อกี้ เฮ้ยทำไมปืนมันรัวอย่างเงี้ยอันนี้คือบอท elite นะเมื่อกี้ที่ผมไปกดสอดส่องหน่อยครับ เหมือนเขาจะอยู่ตรงอุโมงค์ปะวะ ผมก็ไม่อยากออกไปอ่ะไม่อยากห้าวครับทุกคน ไอ้ศพคนนี้มัน เฮ้ยมันไม่มีกระเป๋ามันตัวเปล่าปะเนี่ยเข้าไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราเข้าไปเปิดเซฟก่อนนะครับ จริงๆคือผมเองก็ไม่ได้อยากเข้านะคือถ้ามันมีบอสอะเอาจริงถ้าเราไม่ได้แบบเตรียมเตรียมตัวมาดีๆเตรียมยาหรือว่าเตรียมเกาะหนาๆมาถ้าเป็นเกาะสี่ผมบอกเลยแตกแป๊บเดียวนะครับถ้าบอสมันได้ มันได้พวก ลูกซองหรือเนี้ยจริงๆบอสมันไม่โหดหรอกแต่ว่าลูกน้องมันอะ ลูกน้องมันอะโหดนะครับ ลูกน้องมันยิงหัวไง เปิดเซฟก่อน ถ้าเข้าทางซ้ายก็คือให้ลงข้างล่างนะทุกคน จะได้ไปเปิดเซฟฟรีข้างล่างนะครับเพราะว่าเสียงอะไรวะเหมือนมีคนอยู่กับเราด้วย เซฟฟรี
Nope.
อุ้ยอันนี้แพงอยู่นะ เก็บไปก่อนครับ <laughs> ไม่โลภไม่โลภเนี่ยเสียงบอสวิ่งอยู่กับลูกน้องอ่ะอู้ขึ้นไปตายได้เลยอ่ะมันมีเสียงคนอยู่กับเราอะ
Hi.
เฮ้ย บอท อาร์ พี เค อาร์ พี เค จริงด้วย เนี่ยแล้วมีคนยิงข้างนอกด้วยผมไม่รู้ว่าบอส บอสมันจะออกข้างนอกได้ป่ะไม่น่าได้นะมันน่าจะอยู่ชั้นสองนะครับไล่พวกลูกน้องแหละจริงๆบอสไม่เท่าไหร่หรอกไอ้ลูกน้องแหละมันยิงคมแต่ว่าบอสมันถึกเพราะมันใส่เกราะห้าบวกห้านะครับ ก็เวลาปะทะก็ระวังนิดนึงนะแล้วคือยาเราดูนะทุกคนเหลือแค่นี้ห้าร้อยอ่ะไม่รู้จะพอหรือเปล่านะครับ มันกระสุนอะไรวะเนี่ย บี พี โอเค กระสุนสี่เอาไว้ยิงยิงพวกบอสได้อยู่ เฮ้ยมันลงมาหาผมปะเนี่ย ทำไมเหมือน เหมือนแก๊งบอสมันจะลงมาหาผมเหรอเนี่ยมันอยู่ข้างบนหัวเราเลยทุกคน ใช่ไหมเนี่ย เอาไฟไล่ก่อนอุ้ย <laughs> เกือบตายเฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยโอ้ ถ้าไม่มีบันไดเมื่อกี้คือตายนะครับผมบอกก่อนคือแขนเราหักอ่ะเราโดนยิงซ้ำๆอ่ะมันมันมันตายไงไม่เหลืออะไรแล้วทุกคน ดูดิแล้วไม่มีใครเข้ามาข้างในเลยอ่ะเหมือนเหมือนแบบรู้ว่ามีบอสแล้วก็ไม่เข้ามาเหรอหรือยังไงวะเฮ้ยบอสมันเดินลงบันไดมาเหรอทุกคนหรือว่าไม่ใช่วะอยู่ข้างบนหัว ชิบหายละ มันลงบันไดมาวะ ไม่แล้วทำไมมันลงมา เนี่ย โหดูมันยิงทะลุ อะไรอ่ะคือทำไมมันยิง ผมยังไม่โผล่ไปเลยทำไมมันยิงทะลุอ่ะ บอสน็อกไอ้พวกบอสเวนบอสที่เวนขนาดนี้เป็นของคุณนะเอาไปนะเพราะว่า scope สองหมื่น แล้วก็แม็ก ได้อยู่นะครับได้หกเจ็ดหมื่นเลยนะกระบอกเนี้ย เออกระสุนดีด้วยครับอุ้ยได้ได้ scope นี้มาใส่ก่อนไหม มันมันมีใครย่องมาวะทุกคน แล้วทำไม วี เอส มัน เดี๋ยว ทำไม วี เอส กระสุนมันมีแค่เนี้ย คือบอทมันเอาไปยิงใครมาวะกระสุนมีอยู่สองสามนัด ทุกคนมันมีใครย่องมาไม่รู้ บอทเหรอทำไมบอทมันย่องวะ ดูดิดูดิแสงเลเซอร์ ไอ้บอทเปรตโอ้โห ยาจะไม่มีอยู่แล้ว ผมไม่ไม่ได้ยินเสียงปืนแล้วนะไม่รู้ว่าเขาออกกันไปแล้วหรือเปล่าเพราะมันกดอุโมงค์กับไอ้นั่นไปแล้วไง กาน้ำ <laughs> ดวงหมดแล้วครับ เอ็ม ดี อาร์ หรืออะไรอะ เอ็ม ดี อาร์ โอ้โห ทำไมมันไม่ drop เอช โฟร์ ถ้า drop เอช โฟร์ นี่ถือว่าเข้ามาครั้งนี้คุ้มเลยนะเพราะว่าเราจะไม่เสียเปล่าไง อันนี้คือผมไม่อยากจะไปข้างนอกแล้วนะครับทุกคนขี้เกียจไปเก็บไอ้ศพนั่นผมกลัวผมคิดว่ามันมีคนดักอยู่เพราะว่าผมไม่เชื่อว่าคนมันยิงกันตอนต้นข้างนอกอย่างเยอะผมไม่คิดว่าเขาจะแบบ จะแบบออกไปเลยอะผมคิดว่ามันจะต้องมีการทิ้งอะ คือถ้าจะออกก็ต้องรอแบบ ห้านาทีเขาถึงจะออกอะให้เขากดสวิตช์รอบสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือบอทมันมายืนค้นศพอะไรอะเฮ้ย ไปเดี๋ยวเอาหลีกบอทไปด้วยนะครับ เอาไปหมดเพื่อความคุ้มค่ารอบนี้ฟรีนะครับทุกคนสามแสนจริงๆคือผมยังไม่ได้ไปเก็บศพคนข้างนอกคนนั้นที่ผมยิงไว้ด้วยนะ แต่ก็นั่นแหละเนี่ยขนาดว่าฟาร์มแค่แบบคลังแสงฟาร์มจากบอทเฉยๆนะแต่ว่าได้บอสมันก็เลยได้เยอะหน่อยนะครับโอเคครับทุกคนหลังจากผ่านมาวันหนึ่งนะครับผมก็เลยมาลองดูคะแนนของตัวเองว่ามันอัปเดตหรือยังจริงๆมันก็อัปเดตห้านาทีนะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันก็กดที่ผลลัพธ์ของฉันนะครับคือต้องลงทะเบียนก่อนนะไม่งั้นมันจะไม่ขึ้นนะครับเนี่ยเราก็มาดูเห็นไหมของผมอยู่อันดับ สี่ร้อย เจ็ดสิบสี่ เอายุทธภัณฑ์ออกมาเนี่ยก็คือ สี่แสนเก้าหมื่น ก็คือได้จากสิงโตแหละ ถึงแม้ว่าเราจะตายก็ตาม แต่ถ้าของที่มันได้จากในเซฟมันก็นับนะ เพราะฉะนั้นก็เนี่ยแหละครับ ได้มา สี่แสนเก้าหมื่น จากสิงโตที่เยอะที่สุด เพราะรอบที่ผมออกรู้สึกมันจะแค่ สามแสน เนาะ มันก็เลยนับอันที่เยอะที่สุดนะครับ ได้อันดับ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คนที่เขาแบบว่าได้ ซี ดี เนาะใช่ไหม คือได้ เจ็ด ล้านอัพเนี่ย คือน่าจะเป็น ซี ดี นะผมคิดว่า แล้วก็อันดับผู้เล่นใหม่ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าน่าจะหมายถึงผู้เล่นผู้เล่นใหม่เลยหรือเปล่า เพราะชื่อเป็นตัว P อ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อันดับทีมอัปเดตแล้วนะครับ นี่ให้ดูเลย มีการอัปเดตแล้วนะครับ ก็จะเป็นชื่อของทีมนะ แล้วก็ตามด้วยมูลค่า หูสองล้านเลยใช่ปะ สองล้านเลยนะ อันดับหนึ่งอ่ะ อันนี้ถ้าเกิดผมพูดจริงนะ ถ้าใครได้ ซี ดี เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะได้รางวัลสัปดาห์นั้นไปเลยอ่ะ เพราะว่า เจ็ด ล้าน แล้วก็บวกของอีกสักหน่อยก็น่าจะได้เกิน แปด ล้านอยู่แล้วนะครับ จบกันไปเท่านี้นะครับ ก็มาลองกันให้ดูแล้วสำหรับอีเวนต์เบรกร้อยเอาล้านนะครับ ไม่ออกล้านอ่ะเสียดาย คือรอบที่ผมได้สิงโตผมโคตรเสียดายอ่ะ คือถ้าเกิดว่าผมรอดนะ แล้วไปเก็บของเขาได้ยังไงก็คือก็ถึงล้านแน่ๆ เพราะว่าแค่สิงโตอันเดียวอ่ะ มันก็สี่แสนแล้วใช่ไหมเออเก็บอีกห้าหกแสนมันก็ถึงล้านแล้ว เสียดายนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนที่ไม่สามารถทำได้นะ แต่อย่างที่บอกแหละคือผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นด้วยนะครับ แล้วก็มันยากอะคลังแสง เอาจริงถ้าเกิด ไปด่านอื่นอาจจะมีโอกาสมากกว่านี้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่ามาเล่นให้ดูกันขำๆ ถ้าเกิดว่ามันไม่สนุกไม่อะไรก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับผม